เจ้านายคะ เมื่อวานคุณม่อนไปเลี้ยงอาหารลูกค้ามื้อหนึ่ง มียอดมาเบิก 128,000 บาท เอาใบเสร็จมาให้ฉันแค่ใบเดียวค่ะ
มีปัญหาอะไรเหรอ คุณก็เบิกให้เขาไปสิ
แต่เขาไปกันแค่6 คนเองนะคะ พอฉันเห็นยอดฉันก็ไม่กล้าอนุมัติค่ะ มีบริษัทที่ไหนเขาจะให้เบิกคะ บิลใบเดียวยอดสูงขนาดนี้
คุณเอามาให้ผมดูสิ เดี๋ยวผมอนุมัติให้เอง
เจ้านายอนุมัติหมดเลยเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ ก็ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวกับงานที่เขารับผิดชอบอยู่ ก็ต้องให้เขาเบิก
เจ้านายคะ ฉันหมายถึงว่าเจ้านายจะไม่เช็ครายละเอียด หรือว่าจะไม่ถามอะไรสักหน่อยเลยเหรอคะ ยอดก็ไม่ใช่น้อยๆเลย จะอนุมัติง่ายๆให้แบบนี้ได้ยังไงอะถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
มันจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลล่ะ คุณก็ลองไปเปิดยอดขายปีที่แล้วดูสิ ว่ายอดขายส่วนใหญ่เนี่ย คุณม่อนเขาเป็นคนดีลมาทั้งนั้น
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วดีลใหญ่ๆของบริษัท คุณม่อนเป็นคนปิดดีลก็จริง แต่ยอดเบิกปลายปีก็หลายแสนอยู่นะคะ ยิ่งโปรเจกต์ล่าสุดนี้ที่เขาดีลกับคุณวิทย์เราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะดีลสำเร็จหรือเปล่า แล้วถ้าดีลไม่สำเร็จขึ้นมา ค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปก็สูญเปล่าสิคะ
คุณมองแบบนี้มันก็ไม่ถูกหรอกนะ ค่าเลี้ยงรับรองลูกค้าเนี่ย มันคือส่วนหนึ่งของการดีลงาน ถ้าเงินแค่นี้เรายังไม่กล้าให้เซลล์ไปใช้จ่ายเนี่ย แล้วพวกเขาจะไปดีลงานกับลูกค้ายังไง คุณม่อนน่ะเขาไม่เอาเงินไปใช้จ่ายเล่นๆหรอกนะ เขามีเหตุผลของเขา เขามีเป้าหมายของเขา ถ้าเขาไม่มั่นใจเนี่ย เขาคงไม่ลงแรงกายแรงใจขนาดนี้หรอก ต่อให้เขาดีลงานนี้ไม่สำเร็จ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องเบิกให้เขา เพราะไม่มีใครเนี่ยสามารถทำงานได้สำเร็จทุกครั้งหรอก บริษัทต้องเป็นแบ็คให้กับคนทำงาน แบบนี้ทุกคนทำงานที่นี่ถึงจะสบายใจ กล้าลุยกล้ารับผิดชอบ
แต่ในมุมของฉัน ฉันคิดว่าคุณม่อนเริ่มเลยเถิดเกินไปหน่อยค่ะ พอเขาคิดว่าตัวเองทำผลงานได้ดี เขาก็เบิกบริษัทแบบไม่เกรงใจ ดูอย่างบิลนี้สิคะ ไม่เขียนแจกแจงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วถ้าสมมติว่าเขาโกงเงินบริษัทขึ้นมาล่ะคะ ถ้าสมมติว่าเขาใช้จ่ายไปแค่10,000แต่เขามาเขียน20,000แบบนี้ก็ถือว่าโกงเราหรือเปล่าคะ
ยิ้ม ผมเข้าใจนะว่าคุณเป็นห่วงบริษัท แต่เราอ่ะ ต้องมองรอบด้าน ต้องดูผลงานรวม คุณม่อนเขาทำยอดขายทำกำไรให้กับบริษัท จุดนี้คือเหตุผลที่เราต้องให้เครดิตกับเขา ถ้าทุกเรื่องเนี่ยต้องเขียนทุกบรรทัด เช็คทุกเม็ดจับผิดทุกจุด คนทำงานเขาจะรู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจเขา ผมขอถามหน่อย มีใครบ้าง อยากทำงานในที่ที่โดนสงสัยตลอดเวลา น้ำใสเกินไปก็ไม่มีปลา คนเราก็เหมือนกัน กฎระเบียบต้องมีขอบเขต ถ้าเข้มเกินไป ทุกเรื่องต้องเอาเป็นเอาตาย มันก็คือการจับผิด มันไม่ใช่การบริหาร มันจะทำร้าย คนที่ตั้งใจทำงาน ยิ่งคนที่เราเลือกใช้ต้องไว้ใจ ถ้าเราไม่ไว้ใจแล้ว ต้องเลิกใช้ จำไว้นะ ถ้าเราอยากรักษาคนเก่งๆเอาไว้ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เงินเดือน แต่คือความเชื่อใจ เราจริงใจกับเขา เขาก็จะจริงใจกับเรา บริษัทให้หลังเขาพิง เขาก็จะยิ่งสู้เพื่อบริษัท
ฉันเข้าใจแล้วค่ะเจ้านาย ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไปเบิกให้เขาตามที่เจ้านายอนุมัติค่ะ
ฉันไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
ค่ะ
คุณฟู่ สวัสดีค่ะ คุณยังจำฉันได้อยู่ไหมคะ ฉันเป็นผู้รับผิดชอบโปรเจกต์บริษัท PNK ที่เราทำร่วมกันไงคะ
คุณคือคุณลูกปลา ผู้จัดการใหญ่ฝ่ายออกแบบของบริษัท PNK ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีที่ได้เจอนะครับ ผมขอเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาเจอคุณ ผมมีเรื่องจะรบกวนคุณหน่อยครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมอยากจะฝากแฟนผมหน่อยครับ แฟนผมชื่อซี เพิ่งเข้าไปทำงานในบริษัท PNK ได้ไม่นานนะครับ
ค่ะ ไหน ใครคือซี
ฉันเองค่ะ
เธอทำงานบริษัทนี้มากี่เดือนละ ทำโปรเจกต์ได้แค่นี้เองเหรอ วันนี้ฉันต้องการแบบเพิ่มอีก5แบบ ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็กลับบ้านเมื่อนั้น ฉันว่า แบบแรกโอเคสุดละ แต่ว่าเธอไปทำใหม่แล้วกัน วันนี้ ลูกค้าให้ไป present งานนอกสถานที่เธอไปนะ
เออให้ฉันเป็นคนเดียวเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ หรือเธอจะให้คนทั้งบริษัทเป็นเพื่อนเธอ มันเป็นโปรเจกต์ของเธอ เธอก็ต้องรับผิดชอบเองสิ
ค่ะ แก้เสร็จแล้วค่ะ แบบฉันแก้กลับมาเป็นเหมือนเดิมตามที่คุณสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แนบทั้งหมดไว้ข้างในนี้ ถ้าเกิดว่า คุณอยากให้ฉันแก้อะไร คุณบอกได้เลยนะคะ
อืม ออกไปได้ละ
เอ้า คุณมาได้ไงคะ
ก็วันนี้วันครบรอบ1 ปีของเราไง ผมเอาของขวัญมาให้คุณนะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ สีหน้าคุณดูกังวลนะ
คือแบบร่างที่ฉันออกแบบไว้มันหายไปอะค่ะ พรุ่งนี้ฉันต้องไปพบลูกค้าแล้วด้วย ฉันจะทำไงดีคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องแบบร่างอ่ะผมมีอยู่หลายแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมให้ทีมงานส่งมาให้คุณก่อนที่คุณจะไปหาลูกค้า ดีไหม
ค่ะ
เซ เธอรู้ไหม ว่าเธอทำบริษัทเสียหายมากแค่ไหนอะกับงานร่างโปรเจกต์ของเธอที่มันหายไปอะ
ฉันก็อยากจะถามคุณเหมือนกัน ว่าแบบร่างงานโปรเจกต์ของฉันมันหายไปไหน เพราะมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่ได้จับต้องมัน
แล้วฉันจะรู้ได้ไง งานมันก็เป็นงานของเธอ จะมาโทษคนอื่นได้ยังไง บริษัทเนี้ยไม่ต้องการบุคคลที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างเธอ ใส่หัวไปซะ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
คุณมาได้ไงคะ
ผู้หญิงอ่อนแอไร้ความสามารถ มีปัญหานิดปัญหาหน่อยก็ให้แฟนมาช่วยแก้ปัญหา
นี่เธอ
โปรเจกต์งานของซี ไปอยู่ในห้องของคุณได้ยังไงครับ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าโปรเจกต์นี้กำลังจะล้มเหลว
ฉันก็เดาเอาไง ซีเขาอาจมีเจตนาเอาแบบเนี้ยไปบนห้องฉัน เพื่อใส่ร้ายป้ายสีฉันยังไงล่ะ
ห้องของคุณน่ะมีกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็กล้องห้องฉันเสีย
คุณเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของบริษัท แทนที่คุณจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงาน แต่คุณกลับอิจฉาริษยา ใส่ร้ายป้ายสีให้กับพนักงานที่เขามีความตั้งใจ เชิญคุณไปห้องฝ่ายบุคคล แล้วเขียนใบลาออกไปซะ คุณซีครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณคือผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทนะครับ
ค่ะ
พี่ฟูครับ สินค้าล็อตนี้จะเข้ามาอีกไหมครับ
พี่ฟูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษากับพี่ครับ
เรื่องของแกไม่รีบ พี่อ่ะมีเรื่องจะบอกแกเหมือนกัน หลังจากหยุดยาวอาทิตย์นี้อ่ะ กลับมาเนี่ย แกได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างานแล้วนะ อ่ะ ยินดีด้วยนะ
โห ดีใจด้วยนะครับพี่บอส ตั้งใจทำงานมาหลายปี ในที่สุดก็ได้เลื่อนตำแหน่งสักที มันไม่ง่ายเลยนะครับพี่บอส
ผมว่ายกตำแหน่งนี้ให้แม็กเถอะพี่
บอส นี่แกเป็นอะไรไปวะ เออแม่ เดี๋ยวจัดการสินค้าเรียบร้อยนะ นั่งก่อนสิบอส
พี่ฟูครับ ผมทำงานที่นี่มาหลายปี ความจริงผมก็ผูกพันกับที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้แม่ผมป่วยเป็นมะเร็งครับ อยากกลับบ้านไปดูแลแม่
แล้วแกออกจากที่นี่แล้วอ่ะ มีแผนอะไรไว้ไหม
ผมหางานที่บ้านไว้แล้วครับ ถึงเงินเดือนมันจะน้อย แต่ก็พอใช้อยู่ครับ
วันที่ พี่ยังไม่ได้เขียนนะ นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว รอรับโบนัสสิ้นปีก่อน แล้วก็ไปยื่นฝ่ายบุคคล
หลายปีมานี้ ต้องขอบคุณพี่ฟูมากนะครับ ขอบคุณบริษัทที่ดูแลผม
แกทำงานที่นี่มาตั้งหลายปี พี่คิดดูแล้วอ่ะ ให้แกออกไปแบบนี้ไม่ได้ว่ะ
พี่
คุณบอสพี่กำลังคิดอะไรอยู่อะแน่อะ พี่หมายตาตำแหน่งนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ พอได้กับไม่เอา หรือว่าที่บ้านพี่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องถามหรอกนะ
แล้วพี่ฟู่ล่ะพี่ฟู่ตกลงแล้วเหรอ
พี่ฟูให้เวลาพี่คิดสัปดาห์หนึ่ง
นี่พวกแกว่างมากเหรอ บอส นี่แกอย่าคิดนะว่าอีกไม่กี่วันแกจะออก เลยไม่ตั้งใจทำงานอ่ะ พี่มีวิธีจัดการแกอยู่นะ นี่เป็นแผนการประชุมประจำปีรีบจัดการแล้วส่งให้พี่ภายในวันนี้ ลูกค้ารายนี้ ให้บอสไม่ทำนะ
อย่าไปเสียเวลากับลูกค้าแบบนั้นเลยค่ะพี่ฟู่ พูดจนปากเปียกปากแฉะเขาก็ไม่ยอมตกลงซื้อขายกับเรา
ไปตามมันอีกสักรอบสองรอบจะเป็นไรล่ะถ้าเกิดมันเปลี่ยนใจซื้อขึ้นมา
พี่ฟู่คะ บอสมันก็
อีกไม่กี่วันมันก็จะออกแล้ว ให้มันไปทำเถอะ ต่อให้ลูกค้าดีแค่ไหนมันก็ปิดไม่ได้หรอก
ก็ได้ค่ะ
ฟู แล้วโบนัสรายปีของพนักงานทุกคนจ่ายหรือยัง
จ่ายเรียบร้อยครับตั้งแต่ประชุมเสร็จก็จ่ายแล้วครับ
ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะพี่ โดนพี่ฟู่ด่ามาอีกแล้วเหรอ
4 ปีที่กูทำงานที่บริษัทเนี่ย กูรู้สึกเสียเปล่าอ่ะ ลูกค้าแบบเนี้ยยกให้ใครไปคุยก็ไม่สำเร็จหรอก วันๆเอาแต่บ่นบ่นบ่น พนักงานเก่าอย่างเราเนี่ยจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนะเว้ย
มันก็จริงว่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าพี่ฟู่อ่ะขี้โมโหขึ้นนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็โมโห ไม่เห็นใจเย็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โอ้ รู้สึกว่านายเนี่ยจะดูแลพนักงานได้ดีมากเลยนะ
เจ้านายครับ ไอ้บอส มึงถูกไล่ออก
เดี๋ยวสิครับพี่ฟู่พี่ฟู่พี่ฟู่
ตามกฎหมายกรมแรงงาน คุณถูกไล่ออก นี่เป็นเงินชดเชย100,000 บาท และนี่เงินเดือนเดือนนี้
ขอบคุณครับ
พี่ซีคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพี่ฟู่จะเป็นคนแบบนี้ เจ้านายอุตส่าห์ไว้ใจนักไว้ใจหนา ที่จริงก็สามารถตักเตือนกันได้แล้วก็ให้เขาลาออกเองแต่เนี่ยพี่ฟู่ดันไปไล่เขาออกทำให้บริษัทจ่ายค่าชดเชยไปให้เขาต้องเยอะ
ไม่ต้องพูดละ กลับไปทำงานเถอะ
ต้องทำให้ได้แบบนี้แหละ เอาบอส เคลียร์เสร็จแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ น้องแม็กเดี๋ยวเราเล่าในตู้มาก่อน เดี๋ยวงานเราเสร็จแล้วเนี่ยไปเลี้ยงส่งบอสนะ
ได้ครับ
พี่ฟู่ เพื่อให้ได้เงินชดเชยส่วนเนี้ย คนทั้งบริษัทเลยคิดว่าพี่ไม่มีคุณธรรม ทำแบบนี้มันคุ้มเหรอครับ
จะไปสนใจทำไมเราว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เราทำอะไรเนี่ย ไม่ละอายแก่ใจก็พอแล้ว บอส ถ้าแม่แกหายดีเมื่อไหร่เนี่ย แกก็กลับมาทำงานนะ มันไม่ใช่ความผิดใหญ่หลวงอะไรเลย ตำแหน่งนี้ ยังคงเป็นของแกอยู่นะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณจริงๆ
เอาเถอะพี่ผมว่าไม่ต้องทำแล้วงานอ่ะค่อยกลับมาทำเก็บเก็บเก็บอ่ะเอาไปเลี้ยงส่งพี่บอสกันดีกว่า พี่บอสนะ มาเลยไม่ต้องคิดมาก